ที่ตรงนี้เป็นบริเวณ
ของวัดถ้ำดอกบัวค่ะ
อ๋อ
เป็นเขตของวัดทั้งหมดเลยค่ะ ตรงนี้เราแค่ขอผ่านทางเข้ามาค่ะ แต่ถ้าเส้นทางฝั่ง100 เมตรก็จะเป็นของนายทุนเหมือนกันเราแค่ขอผ่านทางเข้ามาเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ถ้าจุดด้านหน้าเดี๋ยวเราจะไปศึกษาดูป้ายเส้นทางก่อนได้เลยค่ะ ว่าเราจะผ่านจุดไหนไปบ้างค่ะด้านหน้า
เป็นแบบตรงกลางของภูเขา รู้สึกตรงนี้มันจะเป็นภูเขาล้อมรอบเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตัวนี้ประมาณ7,000กว่าไร่ค่ะ
อ๋อ
ที่เราเดินมาค่ะแต่เขาให้ชมเราแค่นิดเดียวค่ะแค่ไม่เกี่ยวไม่ประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งนี่แหละค่ะของ7,000กว่าไร่ค่ะ นี่เดี๋ยวเราไปศึกษาดูก่อนได้เลยค่ะ ศึกษาดูป้ายตรงนี้ก่อนได้เลย ค่ะก็คือเราอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ชมเป็นจุดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดไฮไลท์ค่ะ และตอนกลับก็ไม่ได้กลับมาเส้นทาง ได้ค่ะ เดี๋ยวมายืนตรงนี้ถึงจะมองเห็นได้ชัดเจน มันอาจจะมืดนิดนึงค่ะจุดนี้ ก้อนขาวๆเล็กๆด้านในค่ะ เหมือนกำลังหันไหมคะก้อนขาวๆเล็กๆสองก้อนด้านในค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนั้นแหละค่ะ ฝั่งด้านซ้ายซ้ายมือจะกว้างค่ะ ใช่ค่ะ
คือเราต้องรอดไป
ต้องรอดค่ะ
อ๋อโอเค
ดินแดนมหัศจรรย์ค่ะจุดนี้
ขออนุญาตเปิดไฟสักหน่อย
ได้ค่ะ นี่เวลาลอดออกซ้ายนะคะ เพราะว่าตรงกลางมันจะมีหินระวังโดนหัวนิดนึงค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองเหรอ
นี่หวานอิ่มแล้วนะคะ ละลายไขมันกันต่อค่ะ ช่องแคบ
โอ้
เลยไปฝั่งนี้ก่อนก็หนีค่ะขึ้นไปฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ค่ะถ่ายพื้นขึ้นมุมด้านบนได้นะคะแต่อาจจะมืดนิดนึงค่ะก็แสงเริ่มน้อยนิดนึงใช่ค่ะ ขึ้นไปเลยนี่แต่ถ้าตรงนี้เราเรียกว่าปล่องเยี่ยมนะคะเรายืนอยู่ด้านบนจะสามารถมองเห็นเส้นทางเราเดินผ่านมาได้ค่ะจุดตรงนี้เลย เพราะว่าตรงนี้เราเรียกว่าสี่แยกเขาวงกตค่ะ เพราะว่ามันสามารถไปได้หลายเส้นทางค่ะได้ไหมคะโอเคค่ะเราเรียกว่ายกหินถ่ายรูปใช่ค่ะยกได้นะคะด้านตรงนี้ต้นด้านบนนะคะ จะเป็นต้นไม้ใหญ่ประจำตรงนี้เลยค่ะ
อืม